ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเซฟตัวColab นะครับ เมื่อเราใช้ Colab ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยแล้วเราต้องการเซฟครับเป็น PDF นะ โอเค ก็จริงๆครับก็จะมีวิธีการเซฟของชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่บน GitHub แบบว่าเราพิมพ์โค้ดด้านล่าง แล้วก็มันจะ gen ตัวข้อมูลมันครับเป็นไฟล์ PDF สวยๆ ให้ได้เลยนะครับแต่ครั้งนี้ถ้าหากว่าเราพิมพ์มีคำอธิบายภาษาไทยด้วยครับมันจะเซฟแบบนั้นแล้วคำภาษาไทยเนี่ยมันก็จะตกนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราจะเซฟเป็น PDF เซฟเป็น PDF โดยการกด Ctrl P นะฮะ มันก็จะไม่สวยก็คือมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ แล้วมันอ่านค่อนข้างยากนะครับ วิธีการที่เราจะเซฟเป็น PDF ได้สวยงามนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ตัว Colab นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเรานะครับจะต้องไปใช้ตัว Jupyter Notebook นะครับในการเซฟซึ่งเราก็ลองไปค้นหาดูนะครับว่าเราจะติดตั้ง Jupyter Notebook ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้ไงนะ โอเค แต่คราวนี้ก็พิมพ์ว่า cmd นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัว Jupyter Notebook ขึ้นมาอันนี้ก็คือ Jupyter Notebook ที่เปิดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ เราก็จะมาอัปโหลดไฟล์ของเรากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาไฟล์อยู่ โอเค เจอแล้ว ก็อัปโหลดไฟล์ครับ อัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดไฟล์ เสร็จแล้วเนี่ยสังเกตดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะตามมาอยู่ในตัว Jupyter Notebook นี้นะฮะ โอเค เราปริ้นอะไรไว้ เราพิมพ์อะไรไว้ มันก็จะอยู่ในนี้นะ ครับผม คราวนี้วิธีต่อมานะครับ เราจะไปเป็น PDF ได้ไง เราก็ต้องมาเซฟครับดาวน์โหลดเป็น HTML ก่อนนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเป็น HTML แล้วเนี่ย ปรากฏว่า เฮ้ย มันมาที่มีแบบว่ากล่องข้อความที่ค่อนข้างสวยงามนะ แล้วก็มีสีตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มา Ctrl P ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์ Jupyter Notebook แบบเป็น PDF นะครับ แล้วก็มีกล่องข้อความค่อนข้างที่จะสวยงามกว่าปริ้นปกตินะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ